นี่นะคะ เราก็กลับมาจากตลาดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราได้อะไรอร่อยอร่อยมาบ้างนะคะ กับข้าวบ้านเราก็มีค่ะเต็มไปหมดเลยนะคะ แต่ว่าที่เราได้มาก็คือข้าวแรมฟืนนะคะ
แกงหน่อไม้
นี่ค่ะ ข้าวแรมฟืนนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ กินกับน้ำจิ้มนี่ค่ะ ตัวนี้ก็คือน้ำจิ้มข้าวแรมฟืนนะคะ รสชาติแม่พี่ขอชิมก่อน เป็นเต้าหู้ยี้ผสมน้ำพริกปั่นนะคะ น้ำ อืมมีความหวานความเผ็ดนะคะ มีความหวานความเผ็ดมีกลิ่นถั่วด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเอ่อผักกาดดองนะคะ เหมือนกิมจิ กิมจิเมืองไทยนะคะ ก็คือเอาไว้สำหรับถ้าไม่กินกับข้าวแรมฟืนเราก็กินกับข้าวซอยนะคะ มีความหวาน
ชิมนี่กัน
ความเค็มนะคะ ความเผ็ดนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือ ผักกาดทอดนะคะ อันนี้คือผักกาดทอดนะคะ นี่ค่ะ เห็นชัดๆนะคะ เป็นผักกาดเอาไว้ทอดกับถั่วนะคะ ไว้ทานเล่นนะคะ ก็กินกับข้าวแรมฟืนได้นะคะ อืม อร่อยค่ะ รสชาติเหมือนผักกาดดองทอดนะคะ ตัวนี้เป็นผักกาดดองทอดนะคะ แล้วก็กระเพาะปลาสี่สิบบาทค่ะ เต็มถ้วยเบ้อเร่อเลยนะคะ กินแบบ อือหือ คนเดียวกินไม่หมดนะคะ มีแกงหน่อไม้ค่ะ นี่แกงหน่อไม้ที่กินกับบ้านเรานะคะ ใส่เอ่อยอดฟักทองนะคะ
แกงผักเชียงดา
อันนี้แกงผักเชียงดานะคะ ยังยังแกงกันอยู่นะคะ ผักเชียงดาใส่ปลาแห้งนะคะ อันนี้แกงอ่อมเป็ดนะคะ แกงอ่อมเป็ดนะคะสองวันแล้ว แล้วก็ก้ามปูนะคะ อันนี้คือก้ามปู
อันเดียวกัน
ก้ามปูนึ่งนะคะ จากนั้นนี่เลยค่ะ ฝักบัวนะคะ สมัยเด็กเลยนะคะ น่าคิดถึงมากเลยนะคะ ฝักบัว แกะแป๊บอย่างนี้นะคะ อ่ะ อันนี้เม็ดเล็กเป็นนิดนึง นี่ค่ะ เม็ดใหญ่เป็นแบบนี้นะคะ เม็ดบัวนะคะ กินมีประโยชน์ด้วยนะคะ
เอาเพื่อนว่ามารีวิวกะงามแล้ว
อืมก้อนน้ำว้า นี่ค่ะก้อนน้ำว้าแล้วก็ขนมของเรานะคะ กินยังพรุ่งนี้อะค่ะ ลองกองก็มีนะคะ ลองกองค่ะ ลองกองนะคะ
ติดจานเหรอ
สี่สิบบาทนะคะ ไม่ใส่จานแล้วครับ จะกินแล้วครับ